Growth from Scrap รายการที่ทำให้คุณเปลี่ยนจากคนธรรมดา กลายเป็นผู้ประกอบการที่สร้างความเปลี่ยนแปลงกับโลก โดยไม่ต้องพึ่งพาแหล่งเงินทุนจากภายนอก ผมสุกฤษ สุนามะ ผู้ดำเนินรายการ และผู้คิดค้น Growth Scrap Framework นะครับ ก่อนที่จะเล่าตัวของ Framework นะครับ เดี๋ยวผมจะมาเล่าเรื่องของว่าทำไมมันถึงเป็นที่มาทำไมถึงมันมาที่ Framework นี้ได้นะครับ คือจริงๆแล้วผมมาทำงานในส่วนของการทำผลิตภัณฑ์อะไรต่างๆเนี่ยให้กับอินเทอร์เน็ต ให้กับมือถือ เป็นลักษณะของเว็บ เป็นลักษณะของพวก mobile application เนี่ยจำนวนเยอะมากนะครับ ทีเนี้ย สิ่งหนึ่งเนี่ยที่ผมเห็นในช่วงเป็น 10 ปีที่ผ่านมานะครับ คือมันเป็นเหมือนช่องว่างนะครับ คือ ประเทศไทยเนี่ยต้องยอมรับว่าตั้งแต่ช่วงปี 2015 แล้ว ไอตัวคำว่าสตาร์ทอัพอะครับ ซึ่งมันเป็นเหมือนตัวแทน คือเขาใช้ว่า มันเป็น Tech Startup คือเน้นย้ำคำว่า Tech Startup มันจะหมายถึงลักษณะของพวกแอปพลิเคชันมือถือ หรือลักษณะของพวกเว็บไซต์นะครับ ซึ่งมันมีการบูมขึ้นมามากเลยตั้งแต่ปี 2015 มีคนพยายามทำพวก community อะไรต่างๆเนี่ย จนในปัจจุบันนี้ ก็ถือได้ว่าคำว่า Startup เนี่ยมันเป็นmainstream แล้วเรียบร้อยนะครับ ทีเนี้ยคำถามมันมีอยู่ว่า มันเป็น mainstream มาตั้ง 5 ปีแล้ว มีคนพูดถึงเยอะ แต่ทำไมบ้านเราเนี่ยกลับไม่มีใครเลยที่เป็นยูนิคอร์นนะครับ ซึ่งความหมายของยูนิคอร์นเนี่ยมันหมายถึงธุรกิจที่มีมูลค่าเกิน 1,000 ล้านเหรียญ คือเกิดมาจากการตีมูลค่านะครับ เกิน 1,000 ล้านเหรียญทำไมถึงไม่มี ในขณะที่บ้านเราเนี่ย รอบๆบ้านเรา หมายถึงพวกประเทศในแถบเอเชียนอาเซียนนะครับ หรือ Southeast Asia เนี่ย ก็คือ รอบบ้านเราเนี่ยทำไมมันถึงมีแล้ว นะครับ ไม่ว่าจะเป็นLazada ก็ดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวของตัว Grab ก็ดีนะครับ หรือแม้กระทั่ง Gojek ก็ดี ซึ่งแต่ละประเทศเนี่ยก็คือตั้งแต่สิงคโปร์ มาเลเซียนะครับ แล้วก็อินโดนีเซีย ทีนี้ศักยภาพบ้านเราอ่ะมันก็ไม่ได้ต่ำเตี้ยเลี่ยดินอะไรขนาดนั้นนะครับ แต่ว่าทำไมมันถึงกลับไม่มีตัวธุรกิจที่เป็นระดับยูนิคอร์นขึ้นมาเลยนะครับ ซึ่งมันเป็นคำถามที่ผมถาม และมันไม่ใช่ผมถามคนเดียวนะ มันมีคนอีกหลายคนเนี่ยถามเหมือนกันในวงการนะครับ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ ทีเนี้ยพอเกิดคำถามเนี่ยขึ้น คือมันเลยกลายเป็นเรื่องตลกเหมือนกับว่า <laughs> คนเลิกถาม คนบางคนเนี่ยก็จะเลิกถามแล้วบอกอ๋อไม่ได้ไม่ถามหรอกนะว่าทำไมถึงบ้านเราเนี่ยประเทศไทยไม่มียูนิคอร์นมันถามว่าทำไมฉันถึงไม่เป็นยูนิคอร์นสักทีนะครับ ทีเนี้ยด้วยแนวคิดอะไรต่างๆ และสิ่งที่ผมเห็น ผมมองในสิ่งที่เป็นตรงกันข้าม คือผมรู้สึกว่าผมเองอะ เหมือนค้นพบเลยบางสิ่งบางอย่าง ผมรู้แล้วล่ะจริงๆอะ สิ่งที่ผมอยากเห็นจริงๆ มันไม่ใช่ยูนิคอร์นครับ แต่ผมอยากเห็นธุรกิจที่มันไปได้ด้วยตนเอง นะครับ ซึ่งดังนั้นเนี่ยผมจะมาเล่าว่า มันมีแนวคิดอย่างไร ทำไมถึงอยากให้เกิดลักษณะนี้ขึ้นมา ผมก็เลยมีการทำสิ่งที่เรียกว่า framework ขึ้นมา โดยผมตั้งชื่อว่า growth scrap นะครับ ซึ่งคำว่า growth มันแปลว่าเติบโต คำว่า scrap มันแปลว่าเศษดิน หรือมันแปลว่าเศษเหล็กก็ได้นะครับ ดังนั้นคำว่า growth from scrap หรือ growth scrap ที่ผมเรียกสั้นๆนะครับ ความหมายของมัน ผมอยากจะให้มันเป็น framework ที่ทำให้คนที่เริ่มต้น ด้วยตนเอง เริ่มต้นเหมือนกับเศษดิน สามารถเติบโตกลายเป็นธุรกิจ ที่ใช้งานจริงได้ เปลี่ยนแปลงโลกได้นั่นเองครับ และนี่คือหน้าตาของ Growth Scrap Framework นะครับ ซึ่งจะสังเกตได้ว่า สิ่งที่ อยู่ตรงกลางภาพเลยนะครับ คือจริงๆอยากให้มันกลางกว่านี้นะ แต่ว่า ขออนุญาตเขียน flow chart ง่ายๆก่อนนะครับ คือชาร์ตตัวเนี้ยจะสังเกตได้ว่าสิ่งที่อยู่ตรงกลางอะครับ มันคือ คำว่า self นะครับ คือ ถามว่า ตัวแนวคิดอะครับที่ผมเอามาเนี่ย มันเอามาจาก สิ่งไหนบ้างนะครับ แล้วมีการจะปรับใช้อะไรยังไงบ้าง คือขออนุญาตตอบเรื่องแรกก่อนก็คือเรื่องของแนวคิด คือผมมาศึกษาแนวคิดในการทำธุรกิจทั้งสตาร์ทอัพแล้วก็รวมถึงเรื่องอื่นๆที่เกี่ยวข้องด้วยกับการทำธุรกิจ หรือแม้กระทั่งการทำ personal growth นะครับ มันทำได้คำตอบว่า หลายสิ่งหลายอย่างเลยนะครับ ในการที่เราจะเติบโตขึ้นมาได้ ในการที่เราทำธุรกิจประสบความสำเร็จนะครับ มันเกิดจากตัวเอง ดังนั้น ในภาพตรงเนี้ย ที่ผมอยากให้ดูก่อนเลยก็คือคำว่าตัวเองนะครับคำว่า self ซึ่งแนวคิดของตัวของ Growth Scrap Framework นะครับ มาจากแนวคิดใดบ้าง นั่นก็คือ ขออนุญาตยกตัวอย่างนะ ถามว่าอนาคตเนี่ยมันจะมีเพิ่มไหมจริงมันมีเพิ่มนะครับ คือเป็นแนวคิดต่างๆเนี่ยคือผมศึกษาแล้ว แล้วพบว่า มัน work แต่มันจำเป็นต้อง customization นะครับ เฟิร์มตัวแรกเลยนะครับ นั่นคือเรื่องของตัวของ Lean Startup นะครับ ซึ่งเดี๋ยวมีโอกาสหน้าเนี่ยผมจะ เล่าอีกทีหนึ่งว่าไอแนวคิดแต่ละตัวเนี่ยมันคืออะไรยังไงนะครับ เพราะว่าผมตั้งใจทำไอตัววิดีโอชุดเนี่ยมันจะเป็นวิดีโอที่ค่อนข้างจะยาวมาก คือมันเรียกได้ว่าคงมีหลายสิบตอนหรืออาจจะเป็นหลักร้อยตอนเลยก็ได้นะครับ ก็คือมีตั้งแต่พวก Lean Startup เรื่องของ Funnel AARR นะครับ แล้วก็อันนี้มันจะเป็นเรื่องของการทำผลิตภัณฑ์นะครับเป็นหลัก แล้วก็เป็นแนวคิดทางด้านของการทำพวก marketing นะครับผสมผสมกัน online marketing อะไรอย่างนี้ แล้วก็จะมีพวกที่เป็นเรื่องของตัวเราเองเลยก็จะมีนะครับ เช่น Myers-Briggs Type Indicator นะครับ เรื่องของ Ikigai ครับ แล้วก็เรื่องของLife Book นะครับ ซึ่งเรื่องต่างๆเหล่านี้มันจะถูกนำเข้ามานะครับ แล้วก็ผสมผสมกันกลายเป็นแนวคิดขึ้นมาใหม่นะครับ ทีนี้ เนื่องจากว่าผมทำตัว framework ขึ้นมานะครับ คือผมอะอยากจะตั้งใจให้ผู้ที่แบบว่าต้องการที่จะทำตัวธุรกิจประเภทที่เป็น คือเน้นย้ำคำว่าธุรกิจประเภทซอฟต์แวร์เป็นหลักนะครับ มันจะไม่ใช่ธุรกิจที่เป็นประเภทอื่น คือถ้าเกิดว่าเราพูดถึงธุรกิจอะครับ บางทีบางคนอะพูดถึงธุรกิจออนไลน์ คือปัจจุบันเนี่ยต้องยอมรับว่าพูดถึงธุรกิจออนไลน์ปุ๊บบางคนจะนึกถึงอีคอมเมิร์ซเป็นหลัก ซึ่ง ผมเอาจริงๆ ผมไม่ได้เก่งทางด้านอีคอมเมิร์ซนะครับ คืออีคอมเมิร์ซเนี่ยมีคนสอนเยอะ ผมมองว่ามันปัจจุบันเนี่ยต้องยอมรับเลยอีคอมเมิร์ซเนี่ยมันแทบจะเหมือนร้านโชห่วยอะครับ คือใครๆแม่งก็เปิดได้อะไรเงี้ย คือขอแค่ มีตั้งใจอยากจะทำสินค้าอะไรสักอย่างเนี่ยมันก็เปิดได้นะครับ แต่จริงๆถามว่ามีรายละเอียดเยอะเยอะไหมจริงๆมันเยอะ แล้วก็ผมไม่ได้เก่งนะครับ ก็ ผมคิดว่าคนที่สนใจอีคอมเมิร์ซไปทางด้านอื่นดีกว่านะครับ ไปหา แนวคิดคนอื่นจะดีกว่านะครับ ดังนั้นเนี่ยผมอยากจะตั้งใจที่จะทำในส่วนของ software business โดยเฉพาะนะครับ ซึ่งถามว่า software business เนี่ย มันมีแบบไหนบ้าง จริงมันก็มีเยอะนะครับ ตั้งแต่ software as a service เองก็ดี จะเป็น Marketplace ก็ดีนะครับ จะเป็นลักษณะของพวก user generated content ก็ดีนะครับ แต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยคือเนื่องจากว่าพอผมทำ framework ปุ๊บ สิ่งที่ผมทำอะครับ มันจะต้องสะท้อนให้เห็นว่าสิ่งที่ผมทำเนี่ยมันทำได้จริงนะครับ พอเน้นย้ำว่ามันทำได้จริงปุ๊บ มันแปลว่า ผมจะต้องมี ลักษณะของผลิตภัณฑ์ที่ work นะครับ ดังนั้นเนี่ยจะสังเกตได้ว่าคือผมทำตัวของเว็บไซต์ Coding Sunday นะครับ แล้วก็มีคอร์สขึ้นมา ดังนั้นเนี่ยไอตัวเนี้ยมันก็คือ 1 ในผลิตภัณฑ์ที่ผมทำนะครับ และอย่างไรก็ตามนะครับ เนื่องจากว่าผมทำ framework ดังนั้นเนี่ย framework มันใหญ่มาก มันมีส่วนประกอบเลยย่อยๆนะครับ หลายตัว ซึ่งถ้าเกิดลองไปดูรายละเอียดที่ผมเอาไว้ให้อะครับ ในตัวของชาร์ตเนี่ยจะเห็นได้ว่าพอเราเริ่มต้นจาก self อะครับ มันจะมีคำว่าทีมลงมานะครับ แล้วพอทีมเนี่ยปุ๊บ มันมีเรื่องของ product development เรื่องของการทำ marketing ขึ้นมา เพื่อที่จะตอบโจทย์ลูกค้าถูกไหมครับ ซึ่งโดยรวมแล้วเนี่ยสิ่งที่เราทำให้มันเป็นขึ้นมานั่นคือเราต้องการจะสร้างเงินจากธุรกิจถูกไหมดังนั้นเนี่ยมันก็จะมีเรื่องของ finance เข้ามาด้วยนะครับ ทีเนี้ย ในเรื่องของคอร์สนะครับของตัว Coding Sunday เนี่ยมันก็จะส่วนหนึ่งของ Product Development นั่นเองนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าใครเนี่ยที่เกิด ยังไม่เคยเขียนโปรแกรมเลย หรือสนใจทางด้านเขียนโปรแกรม มันก็จะมีส่วนของ Coding Sunday เนี่ยครับที่เป็น สอนการทำ Product Development ด้วยนะครับ แล้วก็ตัวต่อมาที่สำคัญไม่แพ้กันเลย นั่นก็คือผมตั้งใจว่าอยากจะทำ เป็นลักษณะของ ตัว extension สำหรับ SketchUp นะครับ ซึ่งเดี๋ยวจะออกมายังไงเนี่ย ก็คิดว่าน่าจะออกมาใน เขาเรียกว่าอะไร เดี๋ยวผมจะแสดงออกมาให้ดูนะครับ เป็นลักษณะของวิดีโอ เป็นตอนๆเหมือนกันนะครับ ซึ่งมันจะเป็นเหมือนการสอนนะครับว่า เหมือน apply ใช้ว่าถ้าเกิดเราเอาอยากจะเอาตัวไอ Go Scrap อะครับ framework ไปใช้นะครับ ขึ้นมาออกมาแล้วกลายเป็นผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งเนี่ยมันจะเป็นลักษณะไหน ดังนั้นเนี่ยผมจะทำตัวของ extension สำหรับ SketchUp ขึ้นมาตัวหนึ่งเป็นลักษณะของเชิง commercial นะครับ ซึ่ง คาดว่ารูปแบบใช้คำว่ารูปแบบนะ คือ <laughs> นะครับ คือเดี๋ยวจะมีวิดีโอออกมา แต่ว่าอยากเล่า เป็นแนวคิดคร่าวๆ คือผมอะอยากทำ เป็นลักษณะของตัว extension framework extension ของ SketchUp ที่เป็นลักษณะของ ตัวที่มันจะรวมฟีเจอร์ หลายๆแบบเข้าไว้ด้วยกัน ซึ่งสิ่งหนึ่งที่มันเป็นไปได้สูงก็คือมันจะมีการลอกเลียนแบบ extension ตัวอื่นนะครับ โดยเฉพาะ extension ที่เสียเงิน แต่สิ่งที่ผมจะเอามาทำ และแตกต่างจากเจ้าอื่นเลยก็คือผมจะทำในลักษณะของ เป็น open source นะครับ ดังนั้นนี่ มันจะเป็นตัวอย่างที่ดีครับว่า การที่เราทำธุรกิจอะครับ ลักษณะของธุรกิจซอฟต์แวร์ เป็นลักษณะของ software as a service มันไม่จำเป็นที่แบบว่าต้อง close source เสมอไปนะครับ การที่ทำ open source แล้วสามารถสร้าง generate ตัว cash flow ออกมาได้ครับ มันเป็นไปได้นะครับ ก็เดี๋ยวจะมีการทำแล้วก็มีการปรับเปลี่ยน แล้วก็จะมีการประกาศลงอีกทีหนึ่งนะครับ ซึ่งตรงเนี้ยผมมองว่าสำหรับคนหลายๆคนเลยที่ เหมือนเป็นลูกค้าผมทางด้านของคอร์สของ SketchUp อะครับ การเขียน SketchUp มันก็จะเป็นเหมือนตัวอย่างที่ดีนะครับ ว่า แบบไม่ใช่แบบเหมือนฉันเรียนไปแล้วหรอกครับ แล้วก็เหมือนเรียนแล้วก็ ได้ความรู้แล้วยังไงต่ออะไรเงี้ยครับ มันก็จะกลายเป็นเหมือนตัวอย่างว่าเรียนไปแล้วเฮ้ยจริงๆมันไปทำอาชีพได้ว่ะอะไรเงี้ยครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับในสำหรับของส่วนของ framework คือผมตั้งใจมากๆนะครับที่จะทำส่วนนี้ เพราะว่าผมเอง ใช้คำว่า 10 ปีที่ผ่านมาในการทำงานของผมนะครับ คือผมพบ หลายๆ สิ่งหลายๆอย่าง แนวคิดหลายๆอย่าง คือมันทำไปแล้วมันไม่ work อะครับ คือยอมรับว่า มัน เขาเรียกว่าอะไรอะคือมันเหมือนมันเจอสิ่งที่ดีนะ สิ่งที่มันใช้ได้ แต่สุดท้ายมันไม่ work กับตัวเรานะครับ มันเลยทำให้เราเนี่ยกลับไปนั่งคิด อะไรหลายๆอย่าง กลับไปดูซิว่าจริงๆแล้วเนี่ย เราคือใคร เราเกิดมาทำไมนะครับ มันเลยได้คำตอบ มันก็เลยกลายเป็นตัว framework นี้ขึ้นมา เพราะว่าสำหรับผมเองอะคือผมอะสับสน จริงๆไปแล้วผมเคยทำธุรกิจสตาร์ทอัพมาเยอะนะครับ ทั้งเจ๊งเองก็มี ทั้งไปได้ในระดับหนึ่งแล้วมันก็ไม่โตต่อก็มีนะครับทำแล้วทำกับคนอื่นแล้วก็มีปัญหากับเพื่อนร่วมทีมก็มีนะครับ มันก็เลยกลายเป็นแบบเหมือนคำถามที่มันเกิดขึ้นว่ามันเกิดอะไรอะไรอย่างเงี้ยแล้วสิ่งหนึ่งที่ผมค้นพบอะครับอย่างที่ผมบอกไปตอนแรกคือในตัว framework นะครับ ตัวเนี้ย มันถึงมีคำว่า self นะครับใหญ่ๆไว้เลย เพราะว่า ผมพบว่าการที่คนเราอะครับจะประสบความสำเร็จได้หรือไม่จริงๆแล้วอะครับ ธุรกิจอะ มันไปแค่ครึ่งเดียวนะ แต่อีกครึ่งนึงอะมันอยู่ในใจเราครับ ดังนั้นเนี่ยนอกจากสิ่งที่ผมจะพูดถึงการทำธุรกิจแล้วอะครับผมจะบอกได้เลยว่าแทบจะครึ่งหนึ่งผมจะพูดเรื่องของ self นะครับตัวเองนะครับ ว่าเราอยากจริงๆแล้วเราเกิดมาเป็นใครกันแน่เราจริงแล้วเราเติบโตขึ้นมาเราอยากเติบโตเป็นอะไร แล้วเราจะไปถึงสู่จุดนั้นได้อย่างไรนะครับ ดังนั้นนี่ผมขออนุญาตนะครับ ปิดคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับแล้วเดี๋ยวคลิปหน้านะครับจะมาเล่าเรื่องของเซลล์ให้ฟังนะครับว่ามันคืออะไรทำไมถึงมีการเน้นย้ำในส่วนของบทนี้มากแล้วจะเป็นสิ่งหนึ่งที่ผมจะแทบจะพูดตลอดเวลานะครับ เพราะว่ามันคือสิ่งที่ทำให้เราอะครับจริงๆแล้ว มันจะทำให้เราประสบความสำเร็จ มีความสุขสร้างความเปลี่ยนแปลงให้กับโลกได้ตามที่เราต้องการมีเงินมากเกินพอกับที่เราต้องการด้วยซ้ำนะครับ ผมสุกิจสุนามะนะครับ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าใน Growth from Scrap สวัสดีครับ